ลูกบิดครับผมผมมีปัญหากับลูกบิดครับเมื่อลูกบิดไม่ยอมบิดนะครับปัญหานี้เกิดขึ้นกับใครก็ได้นะครับเพราะว่าอะไรนะครับลูกบิดเนี่ยใช้ทุกวันนะครับมีเสื่อมมีสึกมีหลุดกันได้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมอาจารย์แซมกับศาลายาการช่างจะไปดูกันนะครับว่าปัญหาลักษณะแบบนี้จะซ่อมยังไงจะเปลี่ยนกันยังไง ปกติแล้วนะครับลูกบิดทุกท่านคงรู้จักเป็นอย่างดีนะครับตัวนี้นะครับที่เป็นเดือยออกมาที่ช่วยเราล็อกประตูเนี่ยนะครับมันควรจะเข้าไปตอนนี้มันไม่เข้าเลยฮะนะฮะแล้วนี่คือทำให้เวลาผมปิดประตูไปแล้วเนี่ยนะครับคราวนี้หมุนยังไงก็เปิดไม่ได้นะครับ ซึ่งอาการลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับเอ่อเกิดขึ้นได้นะครับเกิดขึ้นจากการใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้ตัวมันเองเกิดการหลวมได้ถ้าถ้าสังเกตเห็นนะครับตอนนี้ลูกบิดไม่ได้อยู่บนประตู อย่างแน่นหนานะครับนี่ขยับได้ด้วยนะครับแล้วไอการขยับแบบนี้นะครับก็จะทำให้ตัวล็อกระบบของลูกบิดข้างในเนี่ยนะครับมันหลุดออกจากชุดนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะแกะซึ่งอันนี้มันมันหลวมนะครับแล้วก็เลยมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่มันจะมีช่องเล็กๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องใส่ ของแหลมลงไปนะครับแบนๆนะครับเสียบลงไปนะครับเพื่อคลายล็อกนะครับเสร็จแล้วก็จะดึงตัวนี้ออกได้พอดึงตัวนี้ออกได้เสร็จผมจะเปิดแหวนตัวนี้ออกมาแกะกันเลยนะครับ นี่นะครับเมื่อแกะออกมาแล้วลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าจะให้สมบูรณ์เลย จะมีแผ่นอันนี้อยู่นะครับตอนที่แกะออกมาเวลาเวลาติดตั้งเข้าไปเนี่ยฝั่งนี้จะเป็นฝั่งกุญแจนะครับแล้วเราก็จะเสียบเข้าไปในประตูแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นฝั่งที่อยู่ในห้องเนี่ยนะครับเราก็จะเสียบแผ่นอันนี้ปิดเข้าไป ไอ้ตัวเนี้ยนะครับเวลาใช้ใช้ไปเนี่ยถ้าเกิดติดตั้งไม่ดีตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับน็อตสองตัวนี้มีโอกาสจะคลายพอคลายเสร็จปุ๊บในขณะที่เราใช้ใช้ไปเนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำให้ ตัวเดือยซึ่งโดยปกติเนี่ยเดือยจะอยู่อย่างนี้นะครับเวลาติดตั้งมันจะจะอยู่ลักษณะแบบนี้ใส่ปุ๊บ นะครับเนี่ยมันควรจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเวลาเราหมุนจะสังเกตได้ว่าไอ้ตัวเดือยตัวเนี้ยนะครับตัวที่ช่วยเราล็อกเนี่ยนะครับมันจะเคลื่อนที่เข้าออกได้นะครับอันนี้ในขณะที่เราบิดอยู่นะครับในขณะที่เราใช้ใช้ไปเนี่ยมันอาจจะคลอนตัวเนี้ยพอคลอนมากๆเสร็จมันมีโอกาสที่จะหลุดออกมาจากตัวเดือยนะครับอันนี้คือปัญหาของประตูผมนะครับ ถอดออกมาแล้วเช็คมาแล้วแล้วมันเสียซ่อมไม่ได้เอ่อเขาเรียกอะไรหยอดน้ำมันแล้วมันก็ไม่ไม่เคลื่อนที่เนี่ยนะครับเอ่อก็สามารถที่จะไปซื้อใหม่ข้อแนะนำสำหรับการไปซื้อใหม่อย่างแรกต้องรู้ก่อนว่าลูกบิดที่ท่านจะไปซื้อเนี่ยหรือว่าจะเอามาเปลี่ยนเนี่ยนะครับเป็นลูกบิดที่จะเอามาใช้กับห้องแบบไหนนะครับครับอย่างแรกก็คือแบบแบบห้องนอนแบบเนี้ยนะครับก็จะฝั่งหนึ่งก็ต้องมีกุญแจอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเป็นฝั่งที่เราล็อกล็อกจากภายในนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับก็จะเป็นแบบที่ใช้กับห้องน้ำจะต่างกับลูกบิดแบบนี้ยังไงครับอีกฝั่งหนึ่งจะไม่ใช้กุญแจจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมปกติแล้วก็ใช้ใช้ใช้เหรียญไขก็ได้นะครับหรือใช้อะไรเหล็กแหลมเนี่ยแทงเข้าไปไขก็ได้แต่ฝั่งข้างในยังล็อกได้เหมือนเดิมนะครับข้อนี้ดีมากเลยกรณีที่ท่านมีเด็กมีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านเนี่ยนะครับลืมกุญแจเคยไหมครับล็อกตัวเองอยู่ข้างในแล้วช่วยเหลือเกิดปัญหาที่อยู่ในห้องน้ำเนี่ยนะครับแล้วเราเข้าไปช่วยเหลือไม่ได้ถ้าต้องวิ่งหากุญแจแบบนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็แนะนำนะครับวิธีการใส่ลูกบิดใหม่ลูกบิดเก่าใส่เหมือนกันหมดนะครับ step แรกต้องใส่อันนี้ถอดมาหลังสุดนะครับใส่อันแรกเลยนะครับอันนี้ระวังนิดนึงนะครับไอ้ที่เป็นป้านๆเนี่ยป้านๆเนี่ยนะครับจะต้องสอดคล้องกับฝั่งที่ปิดนะครับถ้าเกิดไปติดอีกฝั่งหนึ่งจะปิดไม่ได้เลยนะครับอันนี้ต้องดูระวังให้ดีด้วยนะครับไม่มีอะไรครับเคยมาแล้วครับติดเรียบร้อยแล้วครับปิดไม่ได้นะครับต้องถอดใหม่นะครับอันนี้ถอดสุดท้ายใส่อันดับแรกนะครับเราใส่กันเลยดีกว่านะครับ สอดเข้ามานะครับก่อนจะทำการปิดอีกฝั่งนึงนะครับผมว่าเดี๋ยวจะเกิดกรณีของผมนะครับทดสอบหน่อยนะครับว่าบิดแล้วตัวเนี้ยนะครับมันเคลื่อนที่ตามนะครับ อันนี้มั่นใจนะครับว่าเรียบร้อยนะครับทุกอย่างเข้าที่เข้าล็อกนะครับเป็นอย่างนี้แล้วมั่นใจแล้วก็ปิดได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกรณีลูกบิดประตูนะครับดูเหมือนเป็นเรื่องที่คนมักจะมองข้ามนะครับถ้ามันขยับนิดหน่อยถ้ามันรู้สึกมันหลวมนะครับหรือว่าบิดแล้วติดขัดติดติดขัดขัดเนี่ยนะครับถอดฮะถอดมาเช็คหน่อยนะครับฉีดน้ำยานะครับหล่อลื่นทำความสะอาดนะครับแล้วก็มันจะรักษาสภาพแล้วก็อยู่กับเราในระยะเวลานานๆเลยนะครับจริงๆไม่ค่อยพังนะครับว่าไปแล้วนะครับก็หวังว่าคงจะได้ประโยชน์นะครับกับเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับดูเหมือนกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับบางทีต้องเรียกช่างนะครับแต่เนี่ยเท่าที่เห็นจะเห็นว่าซ่อมเองได้ง่ายมากเลยนะครับมาพบกันใหม่นะครับกับผมอาจารย์แซมแล้วก็รายการศาลายาการช่างครับเรามีเรื่องบ้านอีกมากที่เราสามารถซ่อมได้เองครับ